สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเอกจิรัตน์สิริเฉลิมพงศ์นะครับ วันนี้ INSEE Smart Tip เทปพิเศษพาท่านผู้ชมมาที่สวนมิ่งมงคลจังหวัดสระบุรีนะครับ กับกิจกรรมพิเศษนักปั่นหัวใจสีเขียวนะครับ บนเส้นทางวิ่งระหว่างสวนมิ่งมงคลถึงน้ำตกเจ็ดคดนะครับ ระยะทางไปกลับประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการปลูกจิตสำนึกในการรักโลกแล้วนะครับ เราถือโอกาสแนะนำสวนสาธารณะธรรมชาติสวนมิ่งมงคลให้กับนักปั่นจักรยานที่มาจากทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็อีกโอกาสหนึ่งเป็นการแนะนำการท่องเที่ยวในชุมชนทับกวางจังหวัดสระบุรีไปในตัวด้วยครับ ก่อนออกเดินทางนะครับผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาพบกับคุณการแก้วเศรษฐจันทร์นะครับหรือน้องอุ้ยของเราซึ่งเป็นผู้จัดการโครงการของกิจกรรมครั้งนี้นะครับสวัสดีครับน้องอุ้ย
สวัสดีค่ะพี่เอก
เอ่อพี่เริ่มคำถามแรกดีกว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ได้ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะเพราะว่าโครงการนี้เริ่มมาจากการที่บริษัทเราได้มีการสนับสนุนโครงการหัวใจสีเขียวอยู่แล้วนะคะ I am Green Heart นะคะ
อืม
เราก็เลยต่อยอดมาถึงนักปั่นจักรยานนักปั่นก็เลยชื่อว่านักปั่นหัวใจสีเขียวค่ะ
อืม ครับ อ๋อกำลังทีแรกจะถามคำถามต่อไปเลยว่าทำไมนักปั่นอ๋อที่มาที่ไปคือมาจากกิจกรร่มที่เราเป็นปูน
ค่ะ ใช
cement นครหลวงเราเน้นทุกอย่างที่เป็นสีเขียวอยู่แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นช่องทางที่นักปั่นเนี่ยเข้ามานี่มากันยังไงบ้างเอ่ย
ช่องทางเราโปรโมททางออนไลน์อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็เอ่อเราโปรโมทที่
อ๋อ
facebook dot com slash INSEEGroup นะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อให้เพื่อนๆไปโปรโมทในเว็บไซต์ของไทย เอ็ม ที บี เพื่อที่จะแบบไปถึงกลุ่มของนักปั่นจริงๆค่ะ
อ่า แล้ววันนี้มีนักปั่นมาประมาณกี่คนฮะ
ลงทะเบียนไว้ประมาณเกือบเจ็ดร้อยค่ะ แล้วก็อาจจะมาถึงแปดร้อยหรือเก้าร้อย
โอ้ เราเราตั้งใจให้มันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าฮะตอนแรก
ก็เป็นไปได้ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะตอนแรกเราต้องการจะให้ภายในชุมชนเนี่ยมาปั่น
ครับ อ่า
แต่ว่าพอโปรโมทแล้วเนี่ยมีแต่คนสนใจมากมายเลยเพราะว่าคนเขาก็อยากที่จะ
ครับ
ปั่นในเส้นทางอื่นๆบ้างอะนะคะ
เอาจริงทีแรกคิดว่าจะมีสักนักปั่นสมัครกันสักเท่าไหร่ก่อนตอนแรก
ปกติที่ที่
ครับ
ที่ที่คิดไว้ก็คือจะประมาณสองร้อยถึงสามร้อยคนเองค่ะ
สามเท่าตัวฮะนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นเอ่อเข้าใจว่าเส้นทางเนี่ยเราจะเริ่มที่สวนมิ่งมงคลแล้วปั่นตามเส้นทางไปถึง
ใช่ค่ะ ไปถึงเอ่อน้ำตกเจ็ดคดค่ะ
น้ำตกเจ็ดคด มันระหว่างเส้นทางมันต้องมีอะไรเด็ดๆแน่เลย
แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยจะผ่านชุมชนทั้งเทศบาลสี่เทศบาลห้า
อืม
ก็จะมีทางทั้งคอนกรีตทั้งลาดยาง
ครับ อืม
นะคะแล้วก็จะมีทางขึ้นเนินเขาซึ่งจะมีเนินเขาลิงซึ่งบางท่านจะไม่ทราบ
ครับ อ่า อ่าเออไม่เคยได้ยิน
แต่ว่าเราจะจะมี
มันมันมีอะไรเด็ดฮะ
ลิงเยอะมากค่ะเราจะไม่ให้แบบแวะจอดถ่ายรูปเพราะว่าลิงพวกนั้นเป็นลิงธรรมชาติจริงๆค่ะ
อ๋อ อ่าโอเค อืมครับแล้วก็เราจะไปจบที่น้ำตกเจ็ดคดแล้ววนกลับ
เป็นครึ่งทางครึ่งทางน้ำตกเจ็ดคดได้ถึงที่นั่นยี่สิบสองกิโลกลับมาอีกยี่สิบสองเป็นสี่สิบสี่กิโลค่ะ
อืม สี่สี่สี่กิโลอืมครับ
ค่ะ เป็น beginner นี่คงจะปั่นไม่ได้เลยทีเดียว <laughs> ค่ะ
อืมโอเค แล้วปกติปูนอินทรีจัดเนี่ยมันจะต้องมีไม้เด็ดอะไรซ่อนๆไว้กิจกรรมครั้งนี้มันคงไม่ได้มีปั่นจักรยานอย่างเดียวมั้งฮะ
อ๋อ ก็ตอนลงทะเบียนนะคะ
ครับ
ก็เราให้สำหรับร้อยคนแรกที่ลงทะเบียนออนไลน์ค่ะจะได้รับเสื้อจักรยาน
อืม อืม
ค่ะ และเสื้อจักรยาน
พี่ก็อดดิ
อดเล
<laughs> โอเค
ย
แล้วพอพอไปเส้นทางพอกลับมาปุ๊บตอนจบเรามีอะไรบ้างไหมฮะ
เราก็มีเอ่อให้รับประทานอาหารนะคะแล้วก็เราก็จะให้เขาเบรกแป๊บหนึ่งแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ตรงตรงกรีนวอลค่ะ
อ๋อโอเค ครับผม ครับ อ๋อกลับมาปลูกต้นไม้กันที่สวน่มิ่งอีกนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
นี่คือกิจกรรมโดยภาพรวมๆนะครับไม่ได้มาปั่นจักรยานเดียวแล้วก็การที่เราเป็นนักปั่นจักรยานสีเขียวเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อปั่นจักรยานแล้วกลับบ้านเรามาปลูกต้นไม้กันด้วยนะครับตอนกลับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปติดตามนักปั่นกันนะครับกับนักปั่นร่วมๆเจ็ดร้อยชีวิตเนาะบนเส้นทางระหว่างสวนมิ่งมงคลไปถึงน้ำตกเจ็ดคดไปดูว่าน้ำตกเจ็ดคดสวยงามขนาดไหนกันนะครับ
ค่ะ
เป็นคุณครูค่ะ เป็นคนในพื้นที่บ้านอยู่มวกเหล็ก
ชื่อกีครับมาจากบริษัทโคเลอร์ครับที่แก่งคอยครับผม
มาจากแก่งคอยค่ะ
ผมมาจากทีมนี่ครับ มันน่าถีบครับ
ชมรมของเราก็คือชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพเมืองเพียว วันนี้เรามาด้วยกันประมาณ กว่า ยี่สิบ ชีวิตนะครับ แต่ว่าที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี้ลูกชายผมครับ
รู้ข่าวประชาสัมพันธ์โครงการนักปั่นสีเขียวจากพี่ที่บริษัทเป็นคนชวนมาครับผม
ได้ข่าวประชาสัมพันธ์มาจากเว็บไทย เอ็ม ที บี ค่ะ คือจะเข้าไปดูอยู่บ่อยๆอะค่ะ เข้าไปดูว่า เราจะมีจัดแข่งจัดปั่นรณรงค์ที่ไหนบ้าง เขาก็จะมีขึ้นให้อะค่ะ
ทราบข่าวประชาสัมพันธ์มาจากใน Facebook ครับ ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมของปูนอินทรีเลยนะครับ ที่เป็นครั้งแรกครับที่เห็นจากใน Facebook ครับ
กิจกรรมที่ร่วมมาครั้งที่แล้วจะเป็นปูนอินทรีกับ เทศบาลทับกวางนะฮะก็คือจะเป็น ปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวของเทศบาลทับกวางร่วมกับปูนอินทรีครับ
เราฟังจากเสียงที่เขามาจากกรุงเทพเขาก็ชอบกันมากเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากไม่มีขั้นตอนอะไรเยอะนะคะ ชอบมากเลยค่ะ
คืออย่างแรกผมว่าได้ได้พบปะกับผู้คนที่ชอบออกกำลังกายครับผม แล้วก็เป็นเหมือนกับมิตรภาพที่ดีต่อกันครับผม
ยินดีที่มาร่วมกิจกรรมทุกๆครั้งเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความสุขเกี่ยวกับพวกครอบครัวแล้วก็จักรยานของชมรมจักรยานทุกๆทุกๆกลุ่ม
น้ำตกเจ็ดคดเนี่ยเคยไปมาครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองนะฮะถ้าเกิดเป็นทริปอย่างนี้ เ、เส้นทางด้านข้างก็คือจะมีธรรมชาติที่สวยงามร่มรื่นนะฮะแล้วก็ อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนลองปั่นด้วยกันแล้วก็จะติดใจเหมือนผมครับ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรี ปูนดีได้ดั่งใจ ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาได้ครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
insee dang สำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น้องอุ้ยได้แนะนำไว้ตั้งแต่ช่วงแรกของรายการนะฮะจะเห็นว่านักปั่นเริ่มปั่นผ่านกันไปแล้วครับโดยกลุ่มแรกๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มมืออาชีพซึ่งจะปั่นเร็วปรู๊ดไปเลยนะครับแต่ว่ายังไงวันนี้เราไม่ได้เน้นการแข่งขันอยู่แล้วนะครับเราเน้นเชิงสัญลักษณ์ของการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะครับเหมือนกิจกรรมของเราที่ชื่อนักปั่นหัวใจสีเขียวนะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็มีบางกลุ่มมาเป็นครอบครัวเลยนะฮะมีจักรยานซ้อนสองยังมีเลยครับ จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งของเส้นทางเลยนะครับ เรียกว่าเนินลิงนะครับ เป็นเนินต่อเนื่องยาวขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักปั่นต้องอาศัยความอึดทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะครับ แต่ถ้าดูหน้าตาแล้วผมว่าแต่ละคนก็ดูชิวๆนะฮะ ตรงนี้ก็คือจุดปลายทางแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยนักปั่นจะปั่นกลับไปที่สวนมิ่งมงคลนะครับ ตรงนี้คือน้ำตกเจ็ดคดนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอทับกวางจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเดินสัมภาษณ์นักปั่นกันดูดีกว่าว่าตลอดเส้นทางบนตรงนี้เขารู้สึกยังไงกันบ้างฮะ
มาจากกรุงเทพเลยอยู่แถวดอนเมืองนะครับ ปกติก็ปั่นอยู่แถวดอนเมือง
ชื่อกลุ่ม For Peace Bike Club สระบุรีครับ
มาจากโรงพยาบาลแก่งคอยกลับมาปั่นกับลูกๆหลานๆ
เป็นสมาชิกชมรมปูนอินทรีนะครับ ก็โดยสมาชิกนี้ก็จะมีประมาณตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เราก็จะออกซ้อมกันช่วงเย็นมาเนินลิงนี่ก็บ่อยมาเจ็ดคดก็บ่อยนะครับ
ในนามของกลุ่มทีมงานอ่างแก้วของช่องหนึ่งสี่สี่สองสองห้า ช่องสิบแก่งคอยวิทยุสมัครเล่นนะครับ
ติดตาม Facebook ของ INSEEGroup มาแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ว่าเออมันมีงานปั่นจักรยาน เป็นงานที่เขาจัดมาเพื่ออนุรักษ์ ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็เลยร่วมจอยมา แล้วก็พอดีได้ลงทะเบียนในหนึ่งในร้อยคนแรกก็ได้รับเสื้อนะครับ เสื้อสีสวยๆสวยๆครับสวยมากตัวนี้
เห็นข่าวจากพอดีอ่านหนังสือ เอ่อของจักรยานนะครับ ก็เลยเข้ามาร่วมกิจกรรม
ก็ได้ข่าวสารจาก ฟัง เฟซบุ๊ก ของเพื่อน
กิจกรรมของ INSEE นะครับก็ได้มาร่วม สอง ปีแล้ว ครั้งปีที่แล้วก็มาปีหนึ่งก็ติดใจประทับใจในในการจัดงานนะครับ ก็เลยมาร่วมอีกครั้งหนึ่ง
เป็นกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมสุขภาพ คือส่วนหนึ่งพวกเราเนี่ยคือก็ลดน้ำหนัก ตอนนี้ลดได้แปดโลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากจักรยานเนี่ยครับ
ก็ครั้งนี้ก็สนุกสนานมากครับ ปกติเส้นนี้ก็เคยมา แต่ว่าไม่ไม่ไม่เคยได้มาเยอะขนาดนี้ ก็สนุกครับสนุกมาก
วันนี้สนุกมากครับในการออกทริปกับปูนนกอินทรีครับ ปั่นเส้นทางสีเขียวนะครับ เส้นทางสนุกมากครับ มีทั้งขึ้นเนินลงเนิน
เอ่อครั้งต่อไปหรือปูนตาโลอินซีนะครับจัดกิจกรรมอย่างนี้อีกปีต่อๆไปเรื่อยๆครับสนุกดีครับผมแล้วก็มีเป็นบรรยากาศกันเองมาก
เรามาปั่นเพื่อสุขภาพนะครับก็เส้นทางก็สนุกดีครับ
อันนี้เป็นกิจกรรมที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ คืออยากให้มีจัดทุกปีหรือว่าอาจจะทุก หก เดือนของปูนอินทรีเลยครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้จักรยาน เพราะว่าตอนนี้คนหันมานิยมใช้จักรยานมากขึ้น ตอนนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่พนักงานเราก็ใช้จักรยานมาทำงานกัน อันนี้เป็นการส่งเสริมสุขภาพด้วยครับ
เรารู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านนะทุกทุกทุกกลุ่มนะครับที่มาช่วยงานในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ก็อยากให้ทางปูนนครหลวงจัดทริปแบบนี้อีก ครับผม
ก็เดี๋ยวน่าถ้าทางว่าปลายปีของสมาชิกชมรมปูนอินทรีเองน่ะน่าจะมีจัดอีกนะครับ ก็จะขอเชิญเพื่อนๆสมาชิกอีกนะครับ แล้วก็ฝากสวนมิ่งครับ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามา ทานน้ำนะครับ เดินเที่ยวชมสวนมิ่งนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
แม้จุดประสงค์ในการปั่นวันนี้ของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับ แต่เรามีหัวใจสีเดียวกัน คือหัวใจสีเขียวนะครับ แล้วก็ต้องการให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะครับ จากนี้ไปเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เส้นชัยที่แท้จริงนะครับ คือสวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษานะครับ ซึ่งชาวบ้านแถวนี้จะเรียกกันสั้นๆว่าสวนมิ่งนะครับ ซึ่งที่นั่นเราจะมีกิจกรรมตอนจบอีกเล็กน้อยให้สนุกกันนะฮะ เดี๋ยวเบรกหน้าเราไปเจอกันที่นั่นดีกว่าครับ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรี ปูนดีได้ทั้งใจ ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ผมมาได้ครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
insee dang สำหรับก่อฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ INSEE Smart Tip เทปพิเศษอีกครั้งนะครับกับกิจกรรมนักปั่นหัวใจสีเขียวนะครับตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่สวนมิ่งมงคลนะฮะเพิ่งเป็นเส้นชัยของเรานะครับแล้วก็ผมกลับมาอยู่กับน้องอุ้ยอีกครั้งหนึ่งน้องอุ้ยครับหลังจากที่เข้าเส้นชัยแล้วเรามีกิจกรรมอะไรต่อบ้างไหมฮะ
ก็หลังจากที่เขาพักเหนื่อยเสร็จนะคะ ทานน้ำทานเครื่องดื่มเสร็จ
อืม
ก็มีให้ปลูกต้นไม้ที่ vertical wall
อืม อืม
Green Sea Green Wall ของเราอะค่ะ
เห็นว่ามีเลี้ยงอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นร้านอาหารดังแถวนี้
มีแซนด์วิชแล้วก็กล้วย
อืม
แล้วก็เอ่อจากร้านครกแตกมาเปิดบูธให้ค่ะ
อืม แล้วถ้าพูดภาพรวมๆน้องอุ้ยว่างานนี้ประสบความสำเร็จในด้านไหนบ้างเอ่ย
ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าจากที่บอกไปก็คือเราประกาศเอ่อไปแค่สองช่องทางเองแล้วก็มีผู้ตอบรับมาก
อืม
แล้วก็เขาก็คอมเมนต์กันว่า เส้นทางสวยแล้วก็อยากจะกลับมาเมื่อไหร่จะปั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าที่ที่เมื่อเช้าเอ่อน้องอุ้ยบอกไว้ในเอ่อเบรกแรกว่าน่าจะมีคนลงทะเบียนมา
ใช่
เจ็ดแปดร้อย คน ซึ่งดูแล้วก็มาเกือบครบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็มาลงทะเบียนหน้างานอีกด้วยค่ะ
แล้วเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปอีกไหมฮะเราจะให้ท่านผู้ชมติดตามได้ที่ไหน
อันนี้เดี๋ยวอุ้ยจะต้องเอาผล survey เนี่ยมาดูก่อนว่าเขามีคำติชมอะไรมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะโปรโมทใน facebook dot com slash INSEEGroup อีกทีค่ะ ว่าจะมีจัดหรือไม่นะคะ ต้องติดตามกัน
ซึ่งงวดนี้ประมาณ สี่สิบสี่ กิโลงวดหน้าก็ร้อยกว่าโล
ต้องดูเส้นทาง
ครับดังนั้นวันนี้ต้องขอบคุณน้องอุ้ยมากที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในรายการนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าครับนอกจากได้มาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพแล้วก็ยังได้มีโอกาสได้มาปลูกต้นไม้ด้วยครับในสวนมิ่งมงคลครับ
นอกเหนือจากปั่นจักรยานก็ได้มาปลูกป่าเราก็มีกิจกรรมดี
ก็ขอบคุณมากที่จัดงานดีๆ แบบนี้ หวังว่าปีหน้านี่จะจัดงานดีๆแบบนี้อีกในปีต่อๆไปนะครับ
ความประทับใจก็คือได้รู้จักเอ่อสิ่งรอบตัวใหม่ๆอะค่ะ
ก็จริงๆแล้วเอ่อประทับใจโครงการเอ่อปั่นจักรยานด้วย แล้วก็เอ่อโครงการของสวนมิ่งมงคลด้วยก็คือเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมครับผม
ครับประทับใจครับเพื่อนมาร่วมปั่นกันเยอะครับ ครับครั้งนี้ก็สนุก
ประทับใจตรงรูปแบบการจัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็ มี ผู้ให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมค่อนข้างเยอะ มากหน้าหลายตาแล้วรู้สึกว่า สังเกตจากผู้ที่มาร่วมกิจกรรมแล้วมาจาก หลาย ๆ จังหวัดนะครับเป็นที่น่ายินดีที่ที่ปัจจุบันนี้ในในในทุกภาคส่วนให้ความสนใจเรื่องการออกกำลังกาย ในการจัดกิจกรรมดี ๆ แบบนี้
ก็ขอขอบคุณปูนอินทรีนะครับ ที่ สนับสนุนในการปั่นครั้งนี้ครับผม
ในสวนมิ่งมงคลยังมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยนะครับ ในโอกาสต่อๆไปเราจะพาท่านผู้ชมมาชมกันนะฮะสำหรับวันนี้ INSEE Smart Tips เทปพิเศษกับกิจกรรมนักปั่นหัวใจสีเขียวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ